นี่ก็ อากาศตอนเช้าๆนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีวันหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดู ในการ ปลูกข้าวโพดนะครับ ว่าจะ เพาะเป็นต้นกล้าแล้วก็ วิธีการปลูกเขาปลูกกันยังไงกันนะครับ มาครับมาดูครับ เอาครับ นะครับ วิธีการปลูกก็นะครับ ตอนแรกก็ต้อง เปิดน้ำให้ดินชุ่มก่อนนะครับ พอดินชุ่ม เปียกเสร็จก็ นะครับทำการปลูก นะครับ วิธีการปลูก ซึ่งมันเป็นวิธี <coughs> การปลูกก็ระยะห่าง ก็ประมาณ 35 เซนนะครับ ประมาณ ครับนี่ก็เป็น <coughs> วิธีการ ปลูก ซึ่งมันเป็นวิธีการแบบ เขาเรียกว่า ถ้าตาม ที่เราได้ทำมาก็จะประมาณนี้นะครับในการปลูก ซึ่งการดูแลการจัดการมันก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่จะเริ่มต้นต่อจากที่เราปลูกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ เราไปดูการวิธีการจัดการนะครับ ว่าจะเป็น <coughs> จะมีการกรรมวิธีการในการจัดการแบบไหนนะครับ โอเคครับผมครับ
我刚不说了，我们的好多块，我们大家这个。